สวัสดีครับผม Coach Honda นะครับวันนี้นะครับผมจะมาบริหารนะครับกับอุปกรณ์ TRX นะครับด้วยท่าที่บริหารกล้ามเนื้อต้นขานะครับโดยมีน้องเนยนะครับจะมาเป็นนางแบบสำหรับ การสาธิตวันนี้นะครับเอาละครับเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเล่นยังไงบ้างท่านี้นะครับเรียกว่าท่า leg lunge นะครับตรงนี้ครับ ขานะครับมาด้านหลังนะครับ ครับเราย่อขาลงหัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะครับยกขึ้น นะครับ ท่านี้นะครับบริหารประมาณ15 ครั้งนะครับจำนวน 3-4 เซตนะครับ ครบ15 ครั้งแล้วเปลี่ยนข้างนะ นี้ครับ เชิญครับ ครับขามาด้านหลังหนึ่งนี่ย่อ โอเค ขึ้น สองดี15 ครั้งนะครับ3 4ท่านี้นะครับสำหรับสาวๆที่มีปัญหาต้นขาไม่กระชับนะครับท่านี้นะครับสมควรบริหารเป็นอย่างยิ่งครับ4 5 6 7 8 9 10ต่อไปนะครับสลับข้างครับผม โอเคหนึ่งมากหัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะครับ2 3ช้าๆนะครับพยายาม control กล้ามเนื้อต้นขานะครับ3 4 5 6 7บริหารนะครับ 3-4 เซตนะครับ15 ครั้งโดยประมาณ8 9 โอเค ต่อไปนะครับท่า squat นะครับ squat ทำอย่างนี้ครับ จับที่ตัว TRX นะครับแล้วดันก้นไปด้านหลังย่อเข่าลงนะครับเข่าไม่เลยปลายเท้าครับ1นะครับ2ทำประมาณ 15-20 ครั้งนะครับจำนวน 3-4 เซต โอเค ครับ ตัวด้านหลังย่อลงครับขาไม่ชิดกันนะครับขาประมาณ ช่วงหัวไหล่3 5 4ดีครับ5 6 7ช้าๆไป ดีมาก9 10 5ที1 2 3 4 5โอเค เห็นไปแล้วครับไม่ยากเลยสำหรับการที่จะมีต้นขาสวยๆอย่างนี้นะครับติดตาม Coach Honda ได้นะครับที่เพจ Coach Honda วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ